สามสาวนักธุรกิจสุดปัง ผู้ผลิต SM Nutdy Serum Avocado และ SM Coffee คว้ารางวัลแห่งปี Branding Award 2022 ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับทีมผู้บริหารสาวไฟแรง เจ้าของบริษัท HengRaksastonemagicworld จำกัด ผู้ผลิต SM Nutdy Serum Avocado และ SM Coffee ที่ล่าสุดขอการันตีคุณภาพและความปังของผลิตภัณฑ์ คว้า 2 รางวัลให้กับ 2 ผลิตภัณฑ์ กับรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ 2565 Branding Award 2022 จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง
สวัสดีค่ะมาดามเฮงนะคะมาจากกัมพูชามาในนามของ บริษัท SM บริษัทของเรามันมีอาหารเสริมเกี่ยวกับกาแฟ ลดน้ำหนักมีคอลลาเจนมีเซรั่มมี ไฟเบอร์ค่ะอยู่ในบริษัทของเราจุดเด่นของบริษัทของเราเกี่ยวกับอาหารที่ช่วยเกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อครูนุชดีนะคะก็เราก็จะเป็นหุ้นส่วนกัน3คนเลยค่ะวันนี้เราก็มีโอกาสมีเกียรติมากเลยที่ได้มารับรางวัลเพราะว่าสินค้าของเราค่ะดีมากเลยค่ะคือว่าวันนี้ก็มีโอกาสได้มารับรางวัลสองรางวัลเลยค่ะ
ชื่อครูโซเทียนะคะ ก็เป็นหุ้นส่วนในบริษัทของ SL กาแฟของเรา วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารวมในการรับรางวัลในครั้งนี้ ขอบพระคุณมากๆเนาะสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน แล้วก็หุ้นส่วนทุกๆท่าน วันนี้มีพวกเราในวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีลูกค้าแล้วก็ไม่มีหุ้นส่วนทุกท่านที่ทำให้เราสามารถมายืนในจุดนี้ได้ แล้วทำให้สินค้าของเราอะได้ เขาเรียกว่ามันเป็นที่นิยมเนาะเป็นที่ที่ทำให้
รู้จัก
ค่ะเป็นที่รู้จักที่ทำให้
เป็นที่รู้จัก
ลูกค้าเนาะต้อนรับอย่างดีมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ในแบรนด์ของเราก็จะมีการสอนค่ะเราจะสอนขายออนไลน์แล้วก็เราก็จะบอกเกี่ยวกับเทคนิคการขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะดูแลทีมงานอย่างดีเลยค่ะทุกคนที่ทำไม่เป็นเข้ามาที่นี่เราก็จะมีสอนไลฟ์สดมีสอนขายของค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะธุรกิจของพวกเราเกี่ยวกับออนไลน์ออฟไลน์มาทั้งสองเลยค่ะจ้ะอภิโซเทีย
ถ้าพูดถึงสินค้าของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นคนกัมพูชาและก็เป็นคนไทยอยากจะบอกว่าสินค้าของเรานะ ตั้งแต่เริ่มต้นได้มาเพียงแค่ 6 เดือนสินค้าของเราสามารถนำพาสู่ต่างประเทศได้ถึง 16 ประเทศแล้วค่ะตอนนี้พูดถึงความสำเร็จของแบรนด์เนาะวันนี้ในสิ่งที่เราตั้งใจเนาะตั้งแต่จุดเริ่มต้นมา สิ่งที่เราอยากได้เราไม่ได้อยากได้ที่จะประสบความสำเร็จแต่พวกเราอย่างเดียว แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราอยากให้ตัวแทนทุกคนที่เข้ามาในแบรนด์ของเรา เขาก็ได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างมากที่แบบมีผู้นำทุกท่านได้มาร่วมงานในการรับรางวัลครั้งนี้ด้วย แล้วทุกคนก็เป็นคนที่มีผลลัพธ์จริง ๆ ที่เขามาร่วมในครั้งนี้ค่ะ
มีค่ะ ในช่วงที่มี
เทศกาลเดือน10
งาน เดือนเทศกาลเดือน10ในบริษัทก็มีโปรโมชั่นช่วยด ขึ้นกำไร
ให้ลูกค้า
ถึงลูกค้าจากก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็เราก็จะมีแบบว่าช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการ ซื้อแล้วก็เราจะมีการแถมให้ลูกค้าค่ะแบบว่าซื้อสินค้าสองกล่องก็จะได้ของแถมหนึ่งค่ะแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับทีมงานรายใหญ่ใช่ไหมคะถ้าเข้ามาเราก็จะมีการสอนพิเศษจับมือทำเลยค่ะถ้าใครที่ทำออนไลน์ไม่เป็นหรือว่าขายของไม่เป็นเราก็จะมีจับมือสอนเลยค่ะ
ยังไง
ก็สามารถติดต่อได้นะคะทางเพจSM อะค่ะแบรนด์ SM ค่ะสามารถติดต่อได้ค่ะ
นี้อยากจะเชิญชวน วันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายยุคนี้เนาะก็เราสามารถทำได้หมดเลย แต่สำหรับผู้หญิงทุกคนนะในนามเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนต่างด้าวที่มารับจ้างอยู่ประเทศไทยนะมารับจ้างอยู่ประเทศไทยแล้ววันนี้เราสามารถลุกขึ้นมานะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเนาะมาสร้างตัวเองบนโลกออนไลน์ สามารถทำให้เราได้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะอย่าคิดว่าเราเป็นคนต่างด้าวนะเราไม่มีศักยภาพมากพอในการที่ลงมือทำนะ จากผู้หญิงคนหนึ่งทุกๆคนเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์จาก
ใช
ทุ่กๆคนเข้ามาเนี่ยเป็นกรรมกรแต่วันนี้สามารถลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองได้ ฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าทุกคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราอ่ะจะประสบความสำเร็จเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน